สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้เราก็มาอยู่ท่าทรายรุ่งอรุณนะครับ วันนี้เราเปลี่ยนแนวครับ วันนี้มาเอาทรายครับ ตอนนี้กำลังขึ้นชั่งเอาทราย ก็จะเปลี่ยนเป็นกล้องหน้ากล้องหลังนะครับ สองระบบก็จะได้เห็นเราพูดด้วย ได้เห็นข้างหลังด้วย FC น่าจะเยอะนะครับ FC เยอะน่าดูเลย นี่ก็ท่าทรายรุ่งอรุณนะครับ เราก็มีทรายสวยนะครับ ทรายสวย แต่วันนี้ทรายน่าจะหมด เกือบหมดแล้ว ทรายน่าจะเกือบหมด FC มาถ่ายรูป กึ่งกัก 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 ทรายสดๆ ร้อนๆ ไม่อยากได้เลย ผมอยากได้ทรายแห้งๆ อันนี้เขาเรียกว่าทรายสดๆ ร้อนๆ ก็คือทรายกำลังตักมาจากดูดสดนะครับ ทรายดูดสด ทรายดูดสดๆ เลย นี่ก็เขาเรียกว่าทรายดูดสดๆ นะครับ นี่บรรยากาศนะครับ ทรายสดๆ สวยงามครับ ทรายอยู่นี่ แต่ไม่รู้ว่าจะเอากองไหนให้ แมคโครก็กำลังตักให้ครับ นี่ครับ สวยงามมากครับ ทรายตัวนี้ก็จะเป็นทรายดูดใหม่เลย ทรายเม็ดทรายดูดใหม่ ดูดใหม่สดๆ ร้อนๆ นี่เขาเรียกว่าทรายดูดใหม่สดๆ ร้อนๆ ครับ ถ้าเป็นทรายเก่ามันก็จะแห้งนะครับ เป็นทรายเก่า อันนี้คือดูดไม่ทันนะครับ ดูดไม่ทัน ดูดไม่ทัน เพราะว่าขายดีมากครับ อยู่นี่ขายดีมาก ท่าทรายรุ่งอรุณนะครับ ขายดีมาก ทรายก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรครับ ผมลืมนะ เห็น FC ตอบมาวันนั้นอยู่ ผมก็ลืมเลย ลืมเลยครับ จำไม่ได้ จำไม่ได้ว่าเขาเรียกอะไรนี่ก็จากนี่ ดูดมาแล้วก็ทอยจากตรงนี้มาแล้วก็มาสต็อกไว้ตรงนี้แต่ตอนนี้คือมันหมดแล้วอ่ะ มันหมดแล้วอ่ะ ก็เท่าที่ได้ นะครับได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นเนาะมันก็มีเรื่อยๆแต่ผมจะมานี่ผมจะสอบถามก่อนว่ามีทรายไหม แบบไหนยังไงนะครับก็ นี่ครับ ต้องโทรมาสอบถามกันก่อนนะครับก็ใคร สนใจหรือว่ายังไงก็โทรมาสอบถามกันก่อนว่ามีทรายไหมแบบไหน นะครับ ถ้าแบบFC ลูกค้าที่อยากได้ทรายนะครับ ก็โทรมาสอบถามกันก่อนได้ว่ามีทรายไหมวันนี้ได้ ทรายเยอะไหมพอมาเอาเป็นพ่วงได้ไหมอะไรประมาณนี้ แล้วผมจะกลับรถยังไงนี่ โอ้ เจเอฝั่งนู้นนู่ ไม่เอาปีโป อย่าเกินเนอะเกินขี้เกียจเอาออกอีก ฝั่งนู้น เราจะเดาไหมวะนี่จึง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  พันแล้ว นี่อุปกรณ์ เหล็ก ที่ดูดน้ำครับน้ำมันก็น่าจะไหลมานี่นะ พอจากนี้เต็มแล้วก็ไหลไหลไหลลงมานี่แล้วก็ไประบายใหม่แล้วก็ไปทิ้งใหม่ วนมาเรื่อยๆแล้วก็ไปนี่ไปนี่แล้วก็ลง เอาน้ำขี้เหร่ออกแล้วก็ไปบำบัดน้ำเสียขึ้นมาแล้วก็ดูดขึ้นมาล้างทรายนะครับ อุปกรณ์นี้ใหญ่มากเยอะมากเลยอุปกรณ์ทั้งมี เครื่องจักรของเล่นเยอะมาก ที่นี่ มีทั้งรถบดรถบก โอ้ นึกว่าแต่เปิดเตรให้เราไป นี่ก็ใช้แต่ SK เลย SK 200 SK 200คันนี้น่าจะเบอร์15คันนี้เบอร์12คันนู้นเบอร์10ดูอะท่อโอ้รุ่นเล็กรุ่นใหญ่มีครบหมดเลยท่อ ไอเสีย นี่ก็ทรายมันก็ไม่เปียกมากหมาดๆเขาเรียกทรายหมาดๆ ล้าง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 เธอไปล้างเนี่ย หยอดล้างหยอดล้างมานะ ล้างล้างหน่อยมันจะได้วิ่งสบาย นั่นแหละเสมอกันเปรี้ยเลย มีแถมด้วย เอาให้เป๊ะนะลูกพี่ หลัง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 เออหลัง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 ไปนู่นหลังเถิบหลังไปอีกเออจากสัตว์แหละเฮ็ดดีเฮ็ดดีจังหวัดสัก ปีกปีก เดี๋ยวเราไปครับ โอ้ย จะไปได้ปะเนาะ เดาแน่นอนเลย เดาเดาเดาทรายทรายทราย เดาดินทรายครับ หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบเลยครับก็ ใครที่ อยู่โซนฝั่งนี้ก็แวะมา อุดหนุนกันได้นะครับ ผมก็มาเรื่อยๆครับ ก็อยู่ใกล้ฝั่งไหนฝั่งชุมพล ก็ได้นะครับฝั่ง ทางนี้ก็ได้นะครับได้หมดนะครับถ้าสดชื่นนะครับ บรรยากาศก็จะมีร้านกาแฟมีจุดเช็คอิน จุดเช็คอินนะครับ รถบริษัทจอดก่อน ฝุ่นคลุ้งเลยครับฝุ่นตะลุมนะครับผมเรียกว่าฝุ่นคลุ้ง ฝุ่นตะลุมเราต้องเทียบน้ำหนักก่อน เฮ็ดดีจำหมักสัง ดูทางก่อน ดูแต่ช่าง แต่ตัวลูกนี่ต้องลงนะ แต่ช่าง ต้องเปิดประตูครับเพื่อความมั่นใจ โอ้ ใส่ได้สุดยอดอ่ะแมคโครเนี่ย24,900อ่ะโอ้ เพื่อความแน่ใจมั่นใจนะครับเพราะว่าแต่ช่างมันสูง40 49 200เพิ่มตัวลูกอีก800ครับ เจอดินทรายตุ้นลีแล้วโอ้เลยติดเลย ต้องใส่เกียร์สองอ่ะ นูนู อูอู ไปแม่ ตรงท่อประปาเขานี่แหละ ว่าจะเป๊ะไหม เดี๋ยวรอดูแต่ชั่ง แต่ตัวแม่นี่เป๊ะเลยอ่ะ 24,900 อ่ะ โอ้ สุดยอด ตักได้แล้วแต่คนนะครับ คนตักประจำนี่จะรู้ไง โอ้ ให้เราตักไม่เป็นหรอก ตักเป็นอยู่ แต่ไม่รู้ว่าน้ำหนักจะได้หรือเปล่าแค่นั้นแหละ จะวนกี่รอบ อันนี้เริ่มหนักแล้วนี่ เมื่อกี้ออกเบาๆ หน่วงๆ เฮ็ดดี เฮ็ดดี พอแล้วครับ 50 200 ก็พอแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไป จุงกะสวัสดีแมวมองบนกรุ๊ป ขึ้นนี่ เชิบเชิบ